สวัสดีจ้าช่องแม่เทียนกินแซบนัวเด้อจ้า วันนี้พี่น้องพามากินบักม่วงค่ะ กำลังเปรี้ยวปากเลย เดี๋ยวจะเทน้ำจิ้มก่อนนะจ๊ะเนาะ น้ำจิ้มก่อนจ้า สูตร แม่เทียนนี่ล่ะ สูตรบ้านๆเรานี่แหละ ใส่พริกก่อนอู้ ใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว พี่น้อง ข้าวคั่ว น้ำลายแตก ผงชูรส น้ำปลาร้า แล้วพี่น้องอู้ โอ้ กิน สะใจ พี่น้องมึง อืม เห็นไหมคะ น้ำลายแตก น้ำลายแตกพี่น้อง เดี๋ยวเหลือหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนะแม่พี่ล้างซ้อนก่อน เหลืออะไรรู้ไหมคะน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บพี่น้อง อืม น้ำตาลปี๊บ ใส่ไปสักสองเนาะ มักยังไงก็ใส่จั่งซั้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โคเลโคเลค่ะ อืม ตัวเด้อจ้าแม่เทียนมีช้อนอันเดียว เดี๋ยวล้างมือไปด้วย คนให้เข้ากันนะจ๊ะ มันละลายจ้า ละลายแตก <laughs> อยากกินค่ะพี่น้อง อืมเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก อันนี้มะม่วงเนาะ อยู่เฮียพี่เทียนแม่เทียนก็ มันกำลังเป็นดอกค่ะ อันนี้ซื้อเขามาดอก ละลายแล้วละลายแล้วใส่อะไรคะ นี่ใส่หอมจ้า เทลงไปเลยหอมหอมจ้ะนี่ ใส่หอม ว้าว ได้แต่ว่าพี่น้อง อืม อืม สะใจซิมก่อน ซิมค่ะซิมซิม อืม ชูรสหน่อย ใส่น้ำตาลนี้ด้วย ใช้ช้อนน้ำตาลด้วยค่ะ จะกลมกล่อม คนกับคน อืม สุดยอดจ้า เบิ่งบัดนี้เฮามา พี่น้อง อืม เทียนมันไล่เปียก ล้างยามก่อนเนาะค่ะ โป๊ะเลยสุดๆสีเลย นี่ พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ยน้ำลาย น้ำลายกว่าเหี้ย น้องเบิ่ง อืม สุดยอด ต้องล้างน้ำค่ะเดี๋ยวมีอย่าง สดๆพี่น้องสดๆอืมสดๆอืม อืมสะใจสะใจ น้องคำใหญ่ อืม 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 สมไม่อยาก สะใจสะใจ อืม เออ สุดยอด โอ้ยถ้าขาแขนก็เก่ง <laughs> ป่านเบิ้งเอ้ย อืม น้อง อะไร สมสะใจ ปาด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  เอ้ย น้องเบิ้ง อืม อือหือ อืม โอ้โห อืม ครับ เดี๋ยวแซ่บ อืม อีกอีกอีก อืม อืม นี่ล่ะนายแตกไหมล่ะผู้ลังคนเนี่ย ของเด้อมาเด้อจ้า <coughs> สุดยอด สะใจอีหลี เนาะ เฮ้ย ปาดตัวหายง่วงเลยผู้ขา เออเด้อ อืม เข้าใจพี่น้อง ปลาสดสด สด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  บางทีเรื่อง อันหนึ่งไปตอนเรื่องกุ้ง จะไม่ใส่ก็ได้ อยู่บ้านๆเรานี่แหละ มามามาพี่น้อง <laughs> มามานี่เลยครับหมดไง อืม อืม สาใจฮะ ไม่ได้กินดูแล้วจ้ะ โอ้ย แซ่บๆอีที่พี่น้อง บาดทั่ว ทรงมาอยากค่ะอีหลี ทรงมาอยากแห้ง อืม